สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็จะมาสอนทุกคนในเรื่องของทำภาพนะครับเป็นพื้นเป็นน้ำสีฟ้านะครับไปดูกัน
เขา
สวัสดีครับวันนี้นะครับเราก็จะแนะนำนะครับโปรแกรม Snap นะครับเราก็เปิดเข้าไปเลยนะครับตอนนี้นะครับเราก็กดที่บวกจากนั้นเราก็หารูปนะครับโอเครูปนี้แล้วกันนะครับดูสวยที่สุดแล้วนะครับตอนนี้นะครับหลังจากนั้นเราก็ไปกดที่เครื่องมือนะครับแล้วก็เราไปหาคำว่าแปรงนะครับโอเคครับหลังจากนั้นเราก็ไปที่อุณหภูมินะครับ
อุณหภูมิ
อุณหภูมิตรงนี้นะครับแล้วก็เรากดที่ลงนะครับหนึ่งเป็นลบห้านะครับอันนี้ครับลบห้าแล้วก็เราก็ระบายสีนะครับตอนนี้นะครับน้ำของเรากลายเป็นสีฟ้าแล้วนะครับทุกคนนี่ครับนี่ครับทุกคนสุดยอดไหมนะครับทุกคนนี่ครับทุกคน สุดยอดนะครับตอนนี้น้ำที่เป็นขุ่นๆนะครับจากน้ำท่วมก็กลายเป็นสีฟ้าแล้วนะครับทุกคนว่าไงนะครับทุกคนสวยมากเลยรูปนี้เหมือนอยู่ในอะไรครับในสระน้ำนะครับ
ไอจะสีฟ้า
ห้าล้านร้อยวิวนะครับตอนนี้นะครับจากนั้นนะครับจะเป็นสีฟ้าเรียบร้อยแล้วนะครับดูครับหลังจากนั้นเราก็กดตรงนี้ขึ้นข้างบนนะครับให้เขียนว่าลบยางลบอุณหภูมิเราก็แตะที่รูปของนะครับ วัตถุนะครับ ให้มันลอยนี่ครับนี่ครับสุดยอดครับทุกคน
นี่ นี่ นี่
มันสุดยอดมากเลยครับทุกคน